สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมคนเกษตร จชตนะครับวันนี้พาท่านมา ติดตามผลการทำทุเรียนแฟนซีนะครับ ก็มาติดตาม สอง สองกิ่ง สามกิ่งนะครับ กิ่ง แรกก็คือเป็นมูซังคิงนะครับ เสียบไปเมื่อวันที่สิบหก แล้วก็อีกสองกิ่งก็เสียบไว้เมื่อวันที่ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็จากนั้นก็เป็นวันที่ ยี่สิบสามแล้วก็มีเมื่อวันที่ เก้า ก็ก็ก็ได้เสียบไว้ด้วยนะครับก็พยายาม ว่างวันไหนก็พยายามเสียบวันละต้นสองต้นวันละกิ่งสองกิ่งนะครับ สำหรับวิธีการเสียบนะครับก็ แบบผ่ากลางนะครับ เหมือนกับเราเสียบทุเรียน ต้นเล็กครับท่านผู้ชมครับ ก็ทำไม่ยากนะครับวันนี้มาติดตามครับ มาดูกิ่งที่เสียบไว้เมื่อวันที่ สิบหกนะครับสิบหกธันวาคมนะครับ ตอนนี้ก็แตกยอดอ่อนแล้วนะครับวันนี้ได้ก็ เมื่อวันที่สิบหกก็วันนี้วันที่ สิบก็ยี่สิบหกวันนะครับวันนี้ วันนี้ที่สิบก็ยี่สิบหกวันพอดีนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ด ก็ยี่สิบหกวันพอดีนะครับดูอ่านะครับแตกตา ก็เริ่มตาแตกยาวแล้วนะครับ เริ่มมีใบแล้วนะครับดู นี่นะครับ ก็ ถือว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยาก นี่นะครับ นี่คือยอดนี้ติดแน่นอนเดี๋ยวยอดนี้ผมจะแกะนะครับแกะเชือกข้างล่างนี้นะครับวันนี้ เพื่อที่จะ ข้างบนนี้ไม่แกะนะครับผูกไว้ เพื่อที่จะให้เขาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมก่อนนะครับ อย่าให้ได้โดนลมมากเกินไปนะครับ ก็ทำอย่างนี้สักสามวันนะครับ สักสามวัน แล้วก็สามวันถึงห้าวัน นะครับแล้วก็ค่อยค่อยแกะออกอย่างเป็นทางการนะครับ นี่ได้แล้วนะครับนี่คือเสียบเมื่อวันที่ยี่สิบหก ก็เอ่อวันที่สิบหกนะครับธันวาคมเพราะมีหลายท่านถามมาว่า จากที่ผมทำคลิป ทุเรียนแฟนซีคลิปแรกนะครับ ถามมาว่าแล้วพอเสียบเสร็จกี่วันนะครับถึงจะเอาออกได้นะครับ ก็ผมดูความพร้อมนะครับดูแล้ว ดูครับยอดสวยมากนะครับนั่น นะครับนั่นคือยอด นี่นี่นี่ ก็คิดว่าวันนี้ผมจะแกะด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เปิด นะครับก็แกะเลยนะครับ ก็ให้ท่านดูว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ทำได้นะครับไม่ไม่ ไม่ยากนะครับเอา หน่อที่เพิ่งแตกมาใหม่ๆนะครับ ซึ่ง เราสามารถ ทำโดยการเสียบข้างนะครับ ทำมือเดียวนะครับยากหน่อย มือหนึ่งก็ต้อง จับกล้องไว้นะครับ นี่นะครับจะออกแล้ว ก็ต้องใช้วิธีการใช้เงื่อน เงื่อนเป็นนะครับไม่ใช่ผูกเงื่อนตายเวลาเราแกะออกจะได้แกะง่ายๆนะครับ อ่านี่ออกมาแล้วนะครับเชือก ผมก็จะ เปิด นะครับให้อากาศเข้าด้านล่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เปิดเฉพาะส่วนนี้ นะครับให้เขาค่อยๆปรับตัวนะครับเปิดไม่หมด อ่านะครับเปิดอย่างนี้สักสามสามสี่วันเหมือนกับเรา เราเสียบผ่ากลาง แล้วก็ เปิดปากถุงข้างบนนะครับแต่นี่เราเสียบ กิ่ง หน่อเล็กๆนะครับอ่านี่นะครับ เห็นนะครับอุ้ยอุ้ยคงไม่เห็นนะก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับเมื่อ ได้สามสิบวันเดี๋ยวผมก็จะแกะออกหมดเลยนะครับ ก็แค่แกะตรงนี้นะครับแกะตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้น ก็ได้หนึ่งกิ่งแล้วนะครับอันนี้คือมูซังคิงนะครับ ท่านดูอ่านี่นะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับผมว่าจะเสียบพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ นะครับอันนี้ก็เสียบ ที่จริงให้ให้ ให้ให้ได้สัก แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับไม่ไม่ไม่ต้องยาวมากแต่บังเอิญไม่ว่างนะครับช่วงนี้ ก็เลยเอ่อนี่เว้น เว้นไว้สองหน่อนะครับเป็นหน่อเล็กๆก็พรุ่งนี้จะเสียบนะครับ ก็พยายามที่จะเอาหลายๆพันนะครับ ให้มาอยู่ในต้นเดียวกัน เพราะมันอยู่ใกล้กระท่อมนะครับไว้ ไว้เท่ๆ <laughs> นะครับ ไว้เท่ๆไว้สนุกสนุกนะครับว่า อยากทานอะไรก็ไม่ต้องไปต้นไหนมากมายนะครับ มาต้นนี้ต้นเดียวนี่ต่อไปก็เสียบได้นี่ก็แตกมาแล้วครับ อ่านี่ก็นี่ก็เสียบได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเสียบนะครับได้ เอ่อหนึ่งสอง สามนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเสียบไปเมื่อวันที่เก้าเมื่อวันศุกร์นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับ อันนี้ก็ ยอดนี้รู้สึกว่าจะเป็น หลงลับแลนะครับนี่นี่นี่ ติดแล้วด้วยนะครับไอ้ไอ้ไอ้กิ่งนี้ผมเสียบเมื่อวันที่ ยี่สิบ สองนะครับ ยี่สิบสองก็ได้สิบสิบกว่าวันเกือบยี่สิบวันยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สามสิบสามเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ก็สิบกว่าวันนะครับ นี่นะครับ วันนี้ยี่สิบวันพอดีนะครับ ผมเสียบเมื่อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเก้าวันสิบเก้าวันนะครับ ได้สิบเก้าวันผมผมว่ายังไม่เกะก่อนนะครับแต่ท่านดูดีๆนะครับใบนี้ นะครับใบใบเดิมยังไม่หลุดเลยนะครับนี่ใบเดิมไม่หลุด นี่นะครับอีก หนึ่ง กิ่งครับนี่เป็นหลงลับแลนะครับกิ่งนี้ นะครับอ่าติดแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ติดแล้วด้วยนี่นี่นี่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นจะเป็นหมอนทองข้างบนนะครับ แต่ผมขึ้นไม่ถึงนี่นี่ท่านดู เออนั่นยอดนะครับยอดบน นะครับ ติดแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งเสียบนะครับอันนี้เมื่อวันที่เก้า นะครับเพิ่งเสียบเป็นการเสียบกลางผ่ากลาง ธรรมดานะครับ ก็ท่านดูว่าไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ นี่เพิ่งเสียบนะครับเพิ่งเสียบเป็นหมอนทองนะครับ ท่านที่ อยากจะได้ทุเรียนแฟนซีนะครับมีทุเรียนพื้นเมืองอยู่ ก็ทำเล่นสนุกสนุกได้นะครับแล้วก็ ท่านจะได้ ทานทุเรียนเรียกว่าทุก ทุกพันธุ์นะครับทุกสายพันธุ์ แล้วแต่ท่านอยากจะทาน พันธุ์อะไรนะครับก็นำมาฝากเพื่อนสมาชิกสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะทำทุเรียนแฟนซีนะครับทำไม่ยากนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป อีกสามหน่อที่ที่ขึ้นมาใหม่นะครับนี่หนึ่งสองแล้วก็ด้านโน้นนะครับก็จะทำคลิป คงจะทำได้เฉพาะหน่อข้างล่างนี้ครับถ้าหน่อสูงๆผมไม่มี ขากล้องนะครับก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ กับทุเรียนแฟนซีสวนของคนเกษตรจชตนะครับ แล้วก็สองต้นที่ที่อยู่ใกล้กันนะครับต่อไปก็คงจะ ทาบเข้าหากันนะครับ ให้เขาช่วยกันนะครับ ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการ ติดตามทุเรียนแฟนซี นะครับจากสวนคนเกษตร จชตนะครับนำมาฝากเพื่อนสมาชิก ก็เป็นความรู้ดีๆประสบการณ์ดีๆอีกหนึ่งประสบการณ์ จากสวนคนเกษตรจชตนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ